โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมไนคิวเลอร์นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight Mobile นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น The Huntress นะครับผม The ไอ้ไอ้กระต่ายถือขวานนะครับ ตอนนี้ก็เดินตามหาครับผม อยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมดนะ ฮ่าฮ่าอยู่นี่กันนี่เอง ว่าไงล่ะเด็กๆไม่เชิญสักทีนึงมา ฮัลโหล อยู่ไหม อ้าวอ้าวอ้าว นี่อ่ะโดนไปทีนึงก่อนนะ ไหนนี่ นี่ครับผม ผมสำหรับศพแรกแขวนก่อนนะ ใกล้ๆเลยนี่แหละครับผม นี่ ทีนึงก่อน ทืบเครื่อง เอ้ยอ้าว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 จะมาช่วยเหรอ อ้าว เอ้ยโดนทีนึงก่อน ไปช่วยเพื่อนเนาะ อ้าว อ้าวโดนไปทีนึงอ้าวโดนไปคนละทีแล้วเอ้า เอาโลกโลกโลก เดี๋ยวนี่ นี่ นี่ จะหนีผมไหน จะหนีผมไปไหนไม่ทราบ เฮ้ยขวานตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆดิ เดี๋ยวมันดิ้นหลุดก่อนนะครับผม ไป นี่ อ๋อโทเทมมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ต้องระวังนะ จังหวะนี้ก็หาต่อเลยนะครับผม ลาไม่หยุด ฮัลโหลจิโก้อยู่ไหนกันหมด ปั่นไฟอยู่บ้างไม่ปั่น อ่าอ๋อ ไอ้หนุ่มจะไปไหน เมื่อกี้มันจะเห็นไปแถวๆนี้นะ ไหนวะ อ๋อ แหม ดีนะที่สายตาผมยังเห็นอยู่มานี่ จะไปไหนไม่ทราบขอรับอ้าวอ้าวนี่นี่ เฉือนไปทีนึงมา อ๋อ ไอ้หนุ่มนี่น่าจะโดนเป็นครั้งที่สองนะครับผมสำหรับการแขวน ไปขึ้นไป นี่ เออ โดนไปสำหรับครั้งที่สอง เครื่องนี้มันจะ เล็กน้อย คือเล่นไว้ก่อน อ๋อปล่อยตาย เฮ้ย อะไร แบบแบบนะ โอ้โหโห เดี๋ยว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  ทำไมเขาปั่นกันเร็วจังเนี่ย โอ้โห เผลอไม่ได้ เผลอนี่เอาหมด ไอ้พวกนี้ เอา นี่อ่ะไปทีนึงก่อนมา อันไหนกระทืบเล่นก่อน มานี่ แกมันกล้าดียังไง มานี่ หยุดวิ่งแล้วมามอบซะ มานี่ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังนี่วะ มานี่ มา นี่แน่ โดนไปทีนึงก่อนมา อ่า สาวอยู่นี่นี่ครับผม มาใกล้ๆเลย ไป นี่ครั้งแรกใช่ไหม แล้วนี่ผมกำลังเก็บ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เก็บไอ้หยอดอะไรสี ไอ้หยาดสีอะไรฟ้าๆนั่นแหละ ผมกำลังเก็บเซอร์ด็อกเตอร์นะผม ตอนนี้ก็ได้พันกว่า <laughs> อ้าว จะมาช่วยเพื่อน เอ๊ะ มันช่วยไปไหนวะ นี่อ่ะ โดนไปก่อนทีนึงมาช่วยไปแล้วก็ ไปไหน ตามมาผม โอ้ เธอไปก่อน จะวิ่งไปข้างหน้านะผม อ๋อ เห็นละ จะมาจุกบ้านนี้กันอีกแล้วล่ะ มา อ่า อันไหน โอ้ย เฉียดเฉียด ไปไหนแล้ววะอยู่ปะ อ่า หายวะ ฮิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โห ฮิวกันเร็ว ขอเติมขวานหน่อยครับ เติมขวานหน่อย ไอ้พวกนี้มันฮิวกันเร็วจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนมันไปฮิวอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่ค่อยเจอด้วย โอ้ฮะ เนียนมากมั้ง เนียนมากมั้ง เวน ขอทึบเครื่องก่อน อ๋อ มา จกไม้เหรอ เอาเปล่า เป็นไงวะ ฮัลโหลเจ๊โก เสียงร้องใกล้ๆ อ้าว เจ๊โก ไง อ๋อ อยู่นี่ ฮัลโหล มาตาฟักเกอร์ แตกไปผม ไป อืม มาแขวนหน่อย ครั้งที่ไหนวะ เดย์สองมา นี่ อะไรวะ ขึ้นกระทืบไปแล้ว เหมือนจะแถวๆนี้นะ อ๋อ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโดนไปก่อนทีนึง ไม่โดน มีตัวไปช่วยปะไม่มีเฮ้ย อ่ะเอาตัวเจ็บก่อนแล้วกัน เอาให้มันตายไปทีละคน ซ้ำหมาก่อนซ้ำหมา มาตาย เก็บทีละคนเลยครับผม โอ้ยจังหวะนี้เครื่องมันไฟเหลือเครื่องเดียวด้วยโอ้โหเล่นยากนะ ไปตายไป เออเอ้ยยังไม่ตายนี่หว่า แบบโดนครั้งที่สอง อ้าว อ้าวอยู่นี่เหรอ อีหนู อีหนูจะไปไหน นี่โดนไปก่อนทีนึง ขวานหมด ผมต้องเติมแล้ว ฮัลโหลเจ๊โก ไปไหน จะไปไหนโอ้โหพลาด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  ฮัลโหลวัสแมน อุ้ยอือหือตัวนี้ อืมจุกเก่งนะเดี๋ยวขอไปเติมขวานหน่อยครับผม มันขวานจะหมดนะ เติมหน่อย ของหมดของหมดเติมของ ไม่ใช่นะครับ What the fuck? เดี๋ยวขาดไปไหนอ๋ออยู่นี่ มา แขวนใกล้ๆเลยครับผมใกล้ๆของมันฮิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออไปครับผม ไปเทคเครื่อง เกมนี้มันผมจะเก็บได้แค่สองตัวเองนะแล้วเสร็จมันฮิวกันเรียบร้อยแล้ว สวัสดีเด็กๆอยู่ไหนกันหมดนะ มาหาป๋าหน่อย ป๋าจะให้ขวานคนละเล่ม เด็กๆของป๋าอยู่ไหนกันหมด แถวนี้หรือเปล่า โอ้โหเงียบกริบเลยครับผม อือ อ๋อ โอ้เครื่องนี้มันจะเสร็จอยู่แล้ว ถือไปก่อน อ๋อนี่ ไหนวะ <laughs> มันตาจะฝาดนะครับ <laughs> คืนนี้มันจะเสร็จแล้วว่ามันจะเต็มตัวเปิดประตูแล้ว กลับมาปะ นั่นไงไม่กลับมาด้วย ไม่ ผมว่าเขาจะรวมผลกันปั้นเครื่องได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย หรือไม่ก็อยู่แถวนี้ ปั่นอยู่ปะ อ๋ออ๋อ อ้าวไอ้นี่ ว่าแล้ว เอ้ยพลาด มา ขอสักทีนึง ทีสองทีอุ้ย ไอเวน ไปไหนแล้ววะ อ๋อ โอ้วิ่งไปสักไกลเลยนะ ขับบอลรอไม่มีเลยล่ะ อันแน่ อันแน่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อุ้ย มาว่า ฮัลโหล วิ่งเก่งเว้ย นี่อ่ะโดนไปก่อนทีนึง ไปไหน ตัวที่สามจะเก็บได้ไหม เฮ้ย นี่มันจุกเก่งนะคนน่าจะเล่นเป็น อืมนี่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 เก็บสาม โอเคใกล้ๆเลย ผมว่ามันน่าจะรอดไปตัวหนึ่งอะเพราะมันเปิดประตูเรียบร้อยแล้วไป ไม่ ตัวไหนวะ ช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมา ปล่อยเพื่อนตายนะ เฮือเฮือเอาไง เฮือเฮือ ร้องทำไม ดินใหญ่ดินใหญ่ดินใหญ่อ้าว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 ฮือ เฮ้ยมันดิ้นไว้ทุกคน มันมีความพยายามสูง เฮ้ยอันไหน ขวานหมดนี่ว่ะ โอ้โห เมื่อกี้มันจะเห็นใกล้ๆนะ มาดิ ขวานหมดอะเสียดาย อืม อืมไม่รอดครับผม นั่นมันรอดวะ ชิบหายแล้วมันมีตายยาก โอ้ยเสียดายวะ อืมมานี่เอ๊ะชิบหายแล้ว มานี่ ไม่รอด <laughs> อ้าว ไอ้หมูมันแทงหลังอ่ะ อืม โอ้เสียดายอ่ะ แหมมันแทงหลังผมไม่งั้นมันก็ไม่รอดนะครับ ไม่เป็นไรครับผมก็เก็บไปกันสองตัวได้แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมเวลสิบหก โอเคครับผม level up ตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ สองสามวันนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ก็ฝึกเล่นกันไปเรื่อยๆครับผม โอเคผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปหน้าก็เป็นตัวอะไรกันก็ต่อไปก็รับชมกันได้นะครับผม